สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับ ใครที่กำลังมองหารถดีๆนะครับ อย่าลืมติดตามช่องรถดีอยากขายของเรานะครับ โอเค รถดีอยากขายของเรานะครับ ก็เป็นเสมือนนะครับโบรชัวร์รถยนต์มือสองนะครับ ให้กับผู้ที่กำลัง มองหารถยนต์มือสองดีๆ สักคันนะครับ หากใครที่ชอบ ติดตามนะครับ อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งไว้นะครับ เรายังมีรถดีๆ คุณภาพดีๆ มาอย่างนี้มาเรื่อยๆเนาะ โอเค อันนี้คือด้านหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวผมมาเล่าประวัติรถคันนี้ให้ฟังนิดนึง รถคันนี้วิ่งไมล์แท้นะครับ 30,000 กว่ากิโลนะ ที่สำคัญคือรถคันนี้เป็นรถมือเดียวนะครับ มือเดียว แล้วก็ไมล์เพียงแค่ 30,000 กว่ากิโลนะครับ ราคาอยู่ที่ 589,000 บาทนะครับ 585,000 บาท ใครที่ มีครอบครัวนะครับ ขนาด 5-7 คนเนี่ยผมว่าเนี่ยเราสามารถที่จะใช้งานได้ดีเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญคือรถคันนี้อ่ะมาดูประตูนิดนึง ประตูรถคันนี้ทั้งสองด้านนะ ที่อยู่ด้านหลังเป็นประตูไฟฟ้านะครับ เป็นแบบ slide door นะครับ ทั้งสองด้านเลยเพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ 1.5 ตัว V นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูมิติตัวถังรถคันนี้กันนิดนึง เราซื้อรถป้ายแดงนะครับเขายังจะมีโบชัวนะ รถป้ายขาวหรือรถมือสองเดี๋ยวผมให้ข้อมูลนิดนึงนะครับ รถคันนี้มิติตัวถังนะครับ สเปคภายนอกนะ รถคันนี้กยศกว้างคูณยาวคูณสูงเป็นยังไงนะครับ รถคันนี้ขนาดความกว้างนะครับ ความกว้างคือว่าจาก ด้านขวานะครับมาด้านซ้ายนะ อยู่ที่ 1,695 มิลลิเมตรนะครับ ความสูงของรถคันนี้นะครับ วัดจากพื้นไปจนถึงหลังคานะครับ อยู่ที่ 1,695 มิลลิเมตรนะครับ ความยาวของรถคันนี้นะครับ จากกันชนหน้าไปจนถึงกันชนหลังไม่รวม กันชนเสริมนะ ความยาวของรถคันนี้อยู่ที่ 4,235 มิลลิเมตรนะครับ ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,750 มิลลิเมตร ถือว่ารถคันนี้ ออกแบบมาค่อนข้างลงตัวนะครับ อันนี้คือสเปคหรือมิติของตัวถังนะ ในส่วนของล้อนะครับน้องอู่ซูมนิดนึง รถคันนี้ ระบบเบรกเป็นดิสเบรก4ล้อนะ2ล้อคู่หน้าแล้วก็2ล้อคู่หลังนะครับ อันนี้คือระบบเบรกนะครับ หน้ายางนะครับ รถคันนี้ยางขอบ 16 นะครับ ทั้ง 4 ล้อ ล้อเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ จากโรงงานเดิมๆเลย เป็นล้อแม็กลาย two-tone นะ ลายอลูมิเนียม แล้วก็ เป็นลายสีดำนะ ตัดกันนะครับ ค่อนข้างดูสปอร์ต อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถคันนี้นะครับ รอบคันกันว่าสภาพรถคันนี้เป็นยังไงบ้าง อ่ะ เดี๋ยวไปดูสภาพกันนิดนึงนะครับ อ่ะ เริ่มต้นเลย ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าออกแบบได้ค่อนข้างที่จะ ดูสปอร์ตนะครับ ดูดิมีความเหลี่ยมมนนะครับดูสปอร์ตนะไฟหน้าสวยนะครับกระจังหน้าครับเป็นกระจังหน้า ขนาดใหญ่นิดนึงนะครับเป็นตะแกรงเป็นเส้นนะแล้วก็มีโลโก้ของ Toyota นะครับ ด้านล่างครับมีไฟตัดหมอก2ข้างนะครับแล้วก็ มีสเกิร์ตด้วยนะคันนี้มีกันชนเสริมสเกิร์ตยื่นออกมานะครับสวยเลย นะน้องอู่ตามมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสภาพรถคันนี้ให้ชัดๆนะครับไหนๆก็จะซื้อต้องดูให้ชัดนิดนึง บอกไปแล้วนะครับยางรถคันนี้ขอบ16นะครับอ่ะกระจกไฟฟ้าครับกระจกมองข้างนะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับ ให้ด้วยนะอ่ะค่อยๆดูนะค่อยๆดูอ่ะที่จับนะครับมีที่จับมีที่ครอบโครเมียมทั้ง2ด้านนะด้านนู้นก็เหมือนกันอ่ะมาดูกาบประตูนิดนึง กาบประตูไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยฉีกรอยแตกรอยแยกนะกาบประตูเดิมนะครับแล้วก็ อันนี้เดิมนะกันศาสตร์เดิมๆไม่มีแตกแยกนะครับเป็นพลาสติก อ่ะน้องอูมาดูนิดนึง ให้ผู้ชมคลิปดูนิดนึงไม่มีรอยแตกนะ แม้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆนะครับแต่ว่าเราซื้อรถมือสองไปมีความจำเป็นนะครับที่เราจะต้องดูว่าอุปกรณ์ที่เราได้ไปนั้นน่ะมันดีแค่ไหนมันแตกมันแยกกันเป็นรอยไหมดูกระจกครับรถคันนี้ยังเป็นกระจกเดิมๆนะครับจาก Toyota นะไม่เคยเปลี่ยนนะครับ กระจกด้านหน้าก็ยังเป็นกระจก Toyota นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านในนิดนึงน้องอู่ไปดูด้านในเลยครับ ด้านในรถคันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถคันนี้คอนโซล ก่อนนะน้องอู่ซูมคอนโซลนิดนึงคอนโซลรถคันนี้นะครับเป็นคอนโซลแบบ คุมโทนด้วย สีดำนะแล้วก็มีรอยตัดนะครับเป็นเหมือนลักษณะเป็นสีเงินโครเมียมนะครับตัดไว้นะแล้วก็มีจอวิทยุนะจอ command นะครับ ขนาด7นิ้วนะครับ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ที่สำคัญเลยครับดูที่เบาะเลยเบาะรถคันนี้เป็นเบาะแบบคุมโทนนะครับด้วย2สีนะ เป็นสีดำนะครับแล้วก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนะแล้วก็เดินด้ายนะดูมีการเดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลนะครับ สวยงามครับ คอนโซลไม่มีรอยแตกเนาะน้องอู่ซูมคอนโซลใกล้ๆนิดนึงนะครับ รถคันนี้มีที่วางแก้วน้ำนะครับด้านหน้าแผงประตูครับ เราต้องไปช้าๆนิดนึงเราอยากเห็นสภาพเดิมๆของรถนะครับคอนโซลไปแล้วมาที่แผงประตูแผงประตูเป็นตรงนี้เป็นพลาสติกนะตรงนี้จะเป็นผ้านะครับผ้าไฟเบอร์นะกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ โอเคอันนี้คือด้านหน้านะครับ เรามาดู ประตูตรงนี้เป็น slide door เป็นแบบไฟฟ้านะเราแค่ดึงมันขึ้นมา โอเคครับมันก็จะเลื่อนออกมานะครับนี่เห็นไหมด้านหลังนี้ นะครับตรงนี้นั่งได้2นะด้านหลังมีที่นั่งเล็กๆนะถ้าใครมีครอบครัวเด็กเล็กเนี่ยผมว่าข้างหลังก็นั่งได้นะ เบาะเหมือนกันครับคุมโทนด้วยสีดำกับสีน้ำตาลแล้วก็เดินด้ายนะครับเบาะเดินด้ายด้วย สีน้ำตาลเหมือนกันเนาะ โอเคนี่คือสวยเลยนะ สภาพนะครับเบาะนะครับ 95% นะครับไม่มีแตกแยกทรุดนะครับ สวยเลยเดี๋ยวเราจะกลับมาดูภายในอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวผมดึงกลับไปให้ดูนะ สวยครับคันนี้ ในส่วนของด้านหลังครับด้านหลัง ก็ข้างบนก็จะมีเสาวิทยุเนาะแล้วก็มีตัวนี้เป็นตัวเหมือน กันสาดนิดนึงเนาะจะเป็นแบบ ตัว เอาไว้เวลามันเป็นเรื่องของพลศาสตร์ด้วยนะเวลาลมมันตัดลงมามันก็จะทำให้รถมีสมดุลมากขึ้นนะครับ กระจกเดิมนะ ไม่มีแตกแยกร้าวนะครับผมบอกเลยทั้งบานนะครับ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ ไฟท้ายนะครับไฟท้ายแบบไฟท้ายแยกนะสวยเลยนะเป็นไฟท้ายแยกนะครับ ค่อยๆเลื่อนลงมาครับตัวนี้เป็นตัว V นะครับเป็นตัว V ที่จับตรงนี้เป็นที่จับโครเมียมเลื่อนลงมาครับตรงนี้แต่งนะครับด้วยชุดแต่งสเกิร์ตตรงนี้เป็นสเกิร์ตแต่งนะครับแล้วก็มีท่อคู่นะ แต่งสวยนะครับดำตัดขาวเลย ทำให้รถดูสปอร์ตนะครับดูมีมิตินะ ด้านข้างเนี่ยตรงสันเนี่ยมีกาบนะตรงนี้ ทำลายเส้นเป็นเส้น สีดำนะครับ สวยเลยค่อยๆนะน้องอู่ค่อยๆซูมอยากให้เห็นความเดิมนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะ นี่กระจกไม่ เห็นไหมครับโคมไฟไม่มีรอยแตกรอยแยกรอยร้าวนะโคมไฟเดิมๆเลยนะสภาพ 100% นะครับ ให้เห็นนะ นี่คือความเดิมของรถนะ 100% ครับรถคันนี้สวยครับ 30,000 กว่าโลเองราคาพิเศษด้วย 589,000 บาทนะครับ รถปี 2017 1.5V Sienta นะน้องอู๋มาดูอีกด้านหนึ่ง ดูซ้ายแล้วมาดูขวานิดนึงว่า ขวาของรถคันนี้เป็นยังไงนะครับ ดูกระจกครับกระจกยัง toyota นะไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักนะครับ กระจกทุกบานยังเป็นกระจกทุกบานเดิมนะครับจากโรงงานนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านนี้ก็เป็น ประตูไฟฟ้านะครับ เบาะนั่งก็ เบาะหนังนะครับคุมโทนสีดำกับน้ำตาลเดินได้ด้วยสีน้ำตาลนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยบันไดกาบอะไรพวกนี้ยังเป็นพลาสติกจริงไม่มีรอยแตกนะครับไม่มีรอยแยกด้วยสวยครับผม สติกเกอร์อะไรยังอยู่นะครับจากโรงงาน ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องสภาพบอกเลยรถคันนี้คัดสภาพมาสวย อันนี้คือด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราจะกลับเข้ามาดูด้านในของรถคันนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ น้องอู่มาซูมกันนิดนึงเรารับประกันไมล์ครับ รถคันนี้วิ่งมา 33,770 กิโลเมตรนะครับรับประกันไมล์รับประกันโครงสร้างนะครับรถคันนี้สวยครับผม สวยเลยนะครับรถคันนี้ อันนี้คือ สภาพภายนอกของรถคันนี้เราซูมให้ดูแบบชัดๆช้าๆนะ ให้ท่านผู้ชมคลิปเนี่ยที่สนใจรถประมาณรถครอบครัวเล็กๆนะครับไซส์มินิ7ที่นั่งเนี่ยให้เลือกดูตัดสินใจให้ง่ายขึ้นนะครับให้เห็นสภาพที่แท้จริงของรถคันนี้เลยสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่ รถดีอยากขายนะครับ 062-824-2551 062-824-2551 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพหน้าห้องเครื่องกันว่าสภาพหน้าห้องเครื่องของรถคันนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะโอเคไปดูสภาพหน้าห้องเครื่องเลยครับไปดูเลยน้องอู โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู ภายในของห้องเครื่องนะครับของเจ้าตัว Sienta 1.5V ตัว 2017 ตัวนี้นะ บอกแล้วว่ารถคันนี้ไมล์แท้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ 30,000 กว่ากิโลเองนะ 33,000 กว่ากิโลเองนะแล้วรถมือเดียวด้วยอ่ะมาดูสภาพเครื่องกันนิดนึงก่อนน้องอู อ่ะให้ข้อมูลนะครับข้อมูลที่เป็นมิติของเครื่องยนต์นิดนึงนะครับ ซื้อป้ายแดงยังมีโบชัวนะครับซื้อป้ายขาวก็ต้องมีข้อมูลให้กันนิดนึงนะครับเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะครับกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่106นะครับแรงม้าแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่140 นิวตันเมตรนะ ตัว4สูบนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ตัวนี้ใช้ดีนะครับตากล้องเรานะครับน้องอู๋ก็ใช้ตัวนี้อยู่เหมือนกันใช้ดีมากๆด้วยนะครับ ตัวนี้บอกไปแล้วแรงม้าแรงบิดนะครับ เบนซินนะครับขับเคลื่อนด้วยเบนซินนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ สวยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพของ ตัวถังหน้าเครื่องกันมาน้องอู เริ่มเลยครับ คนชอบดูนะครับว่ามันชนหนักไม่ชนหนักมาเนี่ยดูหัวน็อตก็รู้นะฮะอ่ะดูหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะครับหัวน็อตยึดเดิมนะ ดูซอกในนิดนึงครับซอกในเดิมนะครับก่อนที่เราจะมาทำการรีวิวรถคันนี้ผมเช็คแล้วนะน็อตทุกตัวหน้าเครื่องนะเป็นน็อตเดิมอ่ะหัวน็อตคานเห็นไหมครับ แก้มเดิมนะครับ ดูคานครับ เห็นไหมน้องอู่ค่อยๆซูมนะครับเพื่อให้เห็นถึงความเดิมเลยนะเอาให้ชัดในเมื่อ ผู้ชมคลิปคนไหนที่อยากซื้อ จะได้ดูนะครับเพื่อประกอบการพิจารณาให้เราให้มั่นใจนะครับก่อนที่จะโทรเข้ามาคุยกับเรานะครับ หากสนใจติดต่อเรานะครับ 062-824-2551มาดูอีกด้านหนึ่งครับ เห็นไหมครับน็อตยึดแก้มเดิมนะครับ น็อตยึดฝากระโปรงก็น็อตยึดเดิมนะ สวยครับคันนี้ นะครับเครื่องยนต์4สูบเบนซินนะ 1.5 เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีฝากระโปรงครับสติกเกอร์นะครับรอยลงรอยรู บล็อกเดิมจากโรงงานนะไม่เคยมีเคาะนะครับไม่เคยมีดึงนะทุกอย่างเดิมๆนะครับแผ่นรองกันความร้อนอยู่ครบนะ น้องอู่ซูมให้ทุกอย่างดีครับ เรียกว่าดีงามนะครับหลับตาซื้อได้เลยนะครับคันนี้รถสวยนะครับมือเดียวนะ ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะมีลูกค้าต่างจังหวัดนะครับที่โทรเข้ามาคุยกับผมเยอะมากนะโทรมาจากต่างจังหวัดบอกเลยว่าต่างจังหวัดก็ซื้อได้เพียงโทรมาคุยกับผมนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะรถคันนี้ สวยครับคันนี้ รถคันนี้ผมเช็คแล้วสภาพของ เครื่องยนต์นะใต้เครื่องเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันนะ ไม่มีรอยซึมของคราบน้ำมันใต้เครื่องนะครับเครื่องอยู่ในสภาพที่ดีสตาร์ทเครื่องเดิน รอบเดินเบาเดินดีนะครับเราเหยียบคันเร่งๆหน่อยนะครับลื่นไหลนะถือว่าเครื่องยนต์ผ่านนะครับคันนี้ สวยเลยทีเดียวนะคันนี้ น้องอู่ซูมมาที่เครื่องหน่อยดูรอย marking พวกหัวน็อตหน้าเครื่องนิดนึง เห็นไหม น้องอู่ซูมนิดนึงเห็นไหมครับ พวกรอยเห็นไหมรอย marking ทุกอย่างอยู่ครบฝั่งนู้นเนี่ยเห็นชัดเลย เห็นไหมครับ รอยสีแต้มอะครับเห็นไหมสีแต้มเนี่ย เดิมๆเลยนะรอย marking อยู่ครบนะครับเครื่องเดินรอบ เบารอบสูงเดินดีโครงสร้างหน้าเครื่องน็อตทุกอันน็อตเดิมนะครับไม่มีพ่นสีทับแน่นอนนะครับ ทุกอย่างสวย คันนี้หน้าเครื่องเต็ม10ให้10ครับบอกเลย เต็ม10ให้10สวยครับคันนี้ Sienta ตัว 2017 1.5 ตัว V นะราคา 589 589,000 บาทนะครับรับจัดไฟแนนซ์รับตีเทิร์นนะครับ ยินดีเลยนะ หน้าคานเดิมครับทุกอย่างสวยสภาพ น้องน้องป้ายแดงน้องน้องป้ายแดงนะครับใช้คำนี้เลยนะสวยจริงๆนะครับโอเคงั้นหน้าเครื่องเต็ม10แล้วเดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในห้องโดยสารครับซึ่งภายในห้องโดยสารนี่มันก็แบ่งหลายตอนนะครับรถคันนี้มันเป็นแบบ เป็นมินิครอบครัวเป็นรถแบบไม่ใช่เก๋งนะครับแล้วก็ไม่ได้ยาวจนถึงรถตู้เดี๋ยวเราไปดูสภาพภายในห้องโดยสารกันว่าข้างหน้ากริปแล้วภายในห้องโดยสารจะกริปแค่ไหนไปดูเลยน้องอู โอเคเรามาดูสภาพภายในของรถคันนี้เมื่อกี้เราพาไปดูรอบคันละเราพาไปดูหน้าเครื่องแล้วเดี๋ยวเรามาดูสภาพของภายในรถคันนี้รถ 30,000 โลมือเดียวนะครับมือเดียวนะให้ดูหลักเป็นหลักฐานนิดนึง น้องอู่เห็นไหมครับชัดนะลำดับที่1นะครับรถคันนี้รถลำดับเดียว 30,000 โลแท้ปี 2017 1.5V นะครับผมตัวนี้ เรามาดูด้านหน้าครับ หน้าปัดเรือนไมล์ขนาดใหญ่นะมีไมล์วัดรอบนะครับรอบเครื่องนะครับแล้วก็มีไมล์วัดรอบความเร็วนะตรงกลางเล็กๆนะครับจะมีจอนะครับเป็นจอบอกอะไรบ้างนะครับเห็นไหมครับกิโลเมตร 33,773 กิโลเมตรบอกนะครับในเรื่องของอัตราน้ำมันที่เหลือนะครับแล้วก็ยังบอกได้ด้วยว่ารถคันนี้ ตำแหน่งเกียร์อะไรแล้วก็ยังวิ่งได้อีกเท่าไหร่นะครับจากน้ำมันที่เหลืออยู่อย่างคันนี้ครับยังวิ่งได้อีก84 กิโลเมตรนะค่อนข้างที่เป็นคอนโซลมาตรวัดขนาดใหญ่เห็นได้ชัดนะในตำแหน่งของคนขับนะครับ อ่ะเรามาดูสภาพของคอนโซลก่อน น้องอูคอนโซล เป็นยังไงมีรอยแตกรอยแยกรอยขูดรอยขีดมาให้ดูนะครับไม่เคยแกะมานะ พวกมุมคอนโซลอย่างเงี้ยไม่มีรอยแกะมาเลยนะรถบางคันนะครับถ้าเคยแกะมาเนี่ยเราเก็บงานไม่ดีเนี่ยบอกเลยว่ารอยขูดรอยขีดที่อยู่ด้านข้างคอนโซลเห็นได้ชัดแน่ๆคอนโซลเดิมนะครับรถคันนี้มีแอร์แบ็กนะครับ สภาพคอนโซลบอกเลยว่า 95% นะครับคอนโซลคุมด้วยโทนดำอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วก็มีเหมือนตัวตัดขอบนะครับตรงนี้คิ้วมันเนี่ยจะเป็นคิ้วแบบสีเงินนะ ไล่มาครับเด่นเลยรถคันนี้มีที่วางแก้วนะครับวางแก้วหรือขวดน้ำได้นะมีทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ มาที่จอก่อนเลยเดี๋ยวเราค่อยกลับมาที่พวงมาลัยจอเป็นจอขนาด7นิ้วนะครับเป็นจอแบบทัชสกรีนนะครับเป็นจอแบบทัชสกรีนนะ เป็นจอทัชสกรีนกดได้นะลองกดดูกดติดนะ เห็นไหมครับ ผมอยากจะให้ดูอุปกรณ์ทุกชิ้นนะครับว่ามีครบ ไหม2มันมีครบแล้วมันใช้ได้หรือเปล่าเพราะหลายๆที่นะเวลาเราไปซื้อมือสองอ่ะมันมีอุปกรณ์ให้คุณน่ะแต่มันใช้ไม่ได้นะครับในบางอุปกรณ์นะไม่ได้บอกว่าที่ไหนดีไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเราแค่ทำให้ดูว่ารถคันนี้ อุปกรณ์ใช้ได้ครบนะอันนี้เพิ่มเสียงเป็นไงบ้าง ลดเสียงได้นะลำโพงใช้งานได้นะครับช่องแอร์นะครับมีช่องแอร์ขนาดใหญ่ด้านหน้านะของผมเนี่ย4ตำแหน่งนะครับ ไล่ลงมานะครับเป็นชุดแอร์นะชุดแอร์เป็นชุดแอร์แบบ ดิจิตอลนะครับดิจิตอลนะปรับทิศทางแอร์ปรับความเร็วความแรงของพัดลมได้นะครับ อันนี้คือสภาพเกียร์ครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ เล่น manual ได้นะครับเบรกเป็นเบรกมือแบบธรรมดานะยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้าด้านหลังตรงนี้มีที่วางแก้วเล็กๆได้อีก1ตำแหน่ง วางแก้วหรือขวดน้ำนะครับที่ฐานไม่ใหญ่เนี่ยได้อีกที่1ตำแหน่งนะครับ น้องอู่ซูมมานิดนึงมาใกล้ๆพี่โตนิดนึงครับน้องอู่พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำเดินได้นะครับ เย็บด้วยสีเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังชันด้านซ้ายควบคุมเรื่องเสียงด้านขวานะครับก็เป็นในเรื่องของ ตัวส่วนของ Cruise Control หรืออะไรอย่างนี้นะรถคันนี้สำคัญครับเป็นตัว Push Start นะครับไม่ใช่เป็นสตาร์ทกุญแจนะตัวนี้เป็น Push Start นะครับ โอเคอ่ะแผงประตูครับดูแผงประตูด้านซ้ายแล้วกันซูมไปใกล้ๆนะครับแผงประตูนะครับ 99% นะครับไม่มีรอยแตกแยกร้าวนะที่ประตูนี้มีลำโพงเล็กๆนะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็จะมี ที่จับนะจะมีเป็นเหมือนผ้าไฟเบอร์นะสีน้ำตาลนะครับตัดอยู่ด้วยนะครับส่วนเบาะครับเบาะของรถคันนี้นะครับคู่หน้าเป็นเบาะมือนะเป็นเบาะแบบแมนนวลนะใช้มือ เบาะก็บอกแล้วว่าเป็นเบาะคุมโทนด้วย2สีสีดำกับสีน้ำตาลนะครับเดินด้ายของเบาะเป็นเบาะเดินด้ายด้วยด้ายสีน้ำตาลเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังทั้งคันนะ ทั้งข้างหน้าข้างหลังแล้วก็ตรงกลางนะครับ สวยเลยแผงประตูน้องอูโชว์แผงประตูนิดนึง กระจกทุกบานเป็นกระจกจาก Toyota นะครับไม่เคยเปลี่ยนกระจกมานะครับ สวย น้องอูเขาบอกว่าอยากโชว์นิดนึงน้องอูเปิดนิดนึงครับ ในส่วนของตรงนี้มีหน้าจอนะ
อันนี้ เหมือนไม่เคยใช้เลยครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติกแปะอยู่เห็นไหมฮะมันเห็นอยู่เหมือนไม่เคยใช้เลยครับ
จอตรงนี้ที่เป็นจอ display ตรงนี้เหมือนจะยังไม่เคยใช้นะยังมีน้องอูเก็บครับ มีช่องแอร์ด้านหลังด้วยนะ มีไฟนะครับมีช่องแอร์น้องอู หันกล้องไปที่เบาะหลังแถว3นิดนึงครับ เบาะหลังแถว3เบาะเหมือนจะยังไม่เคยมีคนใช้ด้วยซ้ำนะครับ เบาะเดิมๆนะเหมือนจะไม่เคยมีคนใช้ด้วยซ้ำนะครับ เบาะหลังนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเลยทีเดียวผมว่า legroom ของรถคันนี้กับ headroom ของรถคันนี้ถือว่าใช้ได้นะน้องอูกับผมเป็นคนที่สูงเหมือนกันนะผม177น้องอู184นะครับ ยัง headroom หรือว่า legroom ถือว่าโอเคนะครับสำหรับภายในของรถคันนี้ออกแบบได้ค่อนข้างดีนะครับเป็นมินิครอบครัวถือว่า สวยงามนะครับถือเป็นรถที่ออกแบบภายในสวยงามแล้วก็มีความทันสมัยไปในตัวด้วยนะส่วนสภาพของรถคันนี้นะครับเป็นสภาพมือสองที่เหมือนใหม่มากอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ครบอ่ะเดี๋ยวผมเปิดกระจกให้ดูนิดนึงว่ากระจกเป็นไง กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะครับ เนาะ ทุกอย่างแล้วเมื่อกี้ slide door นะครับ slide door ที่เป็นไฟฟ้า2ด้านใช้งานได้ปกติเปิดให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับถือว่ารถคันนี้นะครับสเปค โอเคนะครับสภาพโอเคอุปกรณ์ทุกอย่างครบและใช้งานได้ครบด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรถที่สวยงามนะครับราคา 589,000 บาท 589,000 บาทนะครับกับเจ้า ตัว Toyota Sienta 1.5V ปี 2017 วิ่งไมล์แท้ 33,000 กว่าโลนะครับสนใจติดต่อได้ที่รถดีอยากขาย 062-824-2551 062-824-2551 โอเคครับเดี๋ยวเราไปสรุปภาพรวมของรถคันนี้ด้านนอกอีกทีหนึ่งครับโอเคไป ครับมาสรุปภาพรวมของรถคันนี้กันนะครับจากที่เราได้รีวิวนะครับทั้งด้านหน้านะครับภายในรถแล้วก็ภายในห้องเครื่องแล้วถือว่ารถคันนี้นะครับเกรด A นะผมพูดได้เลยว่าเป็นรถเกรด A นะครับรถคันนี้ เป็นรถ Toyota Sienta 1.5V วิ่งไมล์แท้ 33,000 กว่าโลราคาอยู่ที่ 589,000 บาทนะครับสนใจติดต่อได้ที่ โตรถดีอยากขายนะครับ 062-824-2551 062-824-2551 นะครับรถคันนี้นะครับ มีใครต้องการที่จะ ดาวนะครับต้องการใช้จัดไฟแนนซ์เราจัดให้ได้นะครับที่สำคัญก็คือว่าต่างจังหวัดครับสำคัญเลยนะต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับติดต่อโทรมาหาผมได้นะครับ 062-824-2551 ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเรามีลูกค้าต่างจังหวัดโทรมานะครับแทบไม่ต้องแทบทุกวันอ่ะทุกวันเลยนะครับ ว่าซื้อได้ไหม เราซื้อจริงได้ไหมหรือว่าทำมาเล่นๆไม่เล่นนะครับเราซื้อขายกันถูกกฎหมายยุติธรรมนะครับ มีรถ มีของนะครับ ให้ดูจริงนะครับ สามารถที่จะเข้ามาเพื่อจะดูสภาพตัวรถได้ทดสอบในการขับได้นะครับ สวยนะครับคันนี้บอกเลยว่ามั่นใจได้ครับ ทุกบานทุกชิ้น ทุกอย่างนะครับเดิมๆนะครับสภาพอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ครบครบไม่พอใช้งานได้ดีเหมือนป้ายแดงทุกอย่างนะครับผมบอกแล้วรถคันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงนะครับ 589,000 บาทครับไม่แพงครับ 589,000 บาทสวยสวยทั้งคันครับ ใครที่สนใจนะครับรถยนต์มือสองนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้เรายังมีรถดีๆสวยๆนะครับให้เลือกชมเลือกซื้อนะครับไม่ชอบคันนี้ บอกเรานะครับไม่มีคันนี้ไม่มีคันนี้หรือต้องการคันไหนโทรมาหาผมเลยโตรถดีอยากขาย 0628242551 เราจะหารถนะครับคันที่เราอาจจะยังไม่เคยลงคลิปก็ดีนะครับเราจะหาให้แล้วจะหารถดีๆให้ด้วยนะครับผม แน่นอนเราบริการ เราตั้งใจบริการเราจริงใจนะครับในการให้บริการแน่นอนนะครับติดต่อมาได้เลยครับ 0628242551 สำหรับคลิปนี้นะครับผมกับตากล้องนะครับน้องอู่ ขอลากันไปก่อนเจอกันคลิปใหม่กับรถใหม่และรถดีและคุณภาพ โอเคครับไปเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ